สวัสดีครับ เอ็น อาร์ Auto สวัสดีครับ วันนี้ก็ก่อนสงกรานต์นะครับ คือวันที่วันที่วันที่แปดครับ วันที่แปดแล้ว เออวันที่แปดหรือวันที่เก้าอ๋อวัน วันนี้คือวันที่ที่แปดครับ เมษาก่อนสงกรานต์นะฮะ พอดี ลูกค้า เอ่อให้ความไว้ใจในในผลงานติดตั้ง เอ่อแอร์ครับ คือลูกค้ามีปัญหาแอร์มาก่อน ก็คือมีทำมาหลายที่นะครับ ก็ ให้โอกาสทางร้านได้เปลี่ยนระบบใหม่ คือเดิมรถของรถก็ เสียหายมาอยู่แล้วครับ ก็ดูได้จากไม่มีแรงแล้วก็ นั่นก็คือมีคือใช้คำว่าแอร์พังมาแล้วอะครับ ก็เลยมาให้โอกาสทางร้าน คือเปลี่ยนระบบของรถ แล้วก็ เพิ่มในระบบของหลังหลังคาด้วยฮะ ก็คือได้ทั้งแอร์หน้าและแอร์หลัง พอดีทางร้านก็เลยนำเสนอว่า ถ้าจะเอาแอร์เดิมๆก็มันจะกำลัง น้อยๆหน่อยสู้ไหนๆก็ทำแล้ว ก็ให้เปลี่ยนเป็นคอมใหญ่ขึ้นก็คือเอาคอมของเอ่อมิวเซเว่นนะฮะมาใส่แทน ในงบประมาณหมื่นต้นๆนะฮะ งบประมาณที่หมื่นหมื่นเดียวอะครับ ไม่เกินหมื่นครับก็ถือว่าหมื่นต้นๆนะฮะไม่เกินหมื่น ก็มีทั้งคอมแล้วก็เปลี่ยนทั้งเอ่อคอยร้อนด้านหน้าแผงแผงคอยร้อนนะฮะด้านหน้าครับ แล้วก็ เดินระบบ จากนั้นก็เปลี่ยน เอ่อเปลี่ยนไดเออร์ครับ นี่ครับคือ เปลี่ยนระบบใหม่ ในงบประมาณที่หมื่นหมื่นเดียวครับ ก็คือคอม ระบบคอมแล้วก็ คอยร้อนแล้วก็ไดเออร์ครับ อันนี้ในส่วนของรถนะฮะ ส่วนของรถ ถ้าจะเปลี่ยน เอ่อคอยเย็นด้านในอะฮะ ก็ใช้งบประมาณประมาณ สามพัน บาท ก็จบที่ประมาณ หมื่นสองพัน ครับ ในส่วนของรถยนต์นะฮะ ส่วนของรถยนต์ ถ้าจะเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนคอมให้ใหญ่ขึ้นนะฮะ คือคอมของตระกูลพวก ปาเจโร่ ฟอร์จูเนอร์ แล้วก็ของ มิวเซเว่น หรือว่า มิวเอ็ก เนี่ย คอมมันจะใหญ่กว่าหน่อยครับ กำลังก็จะเยอะหน่อยเพื่อจะไม่จ่ายเอ่อแอร์ตัวที่สามนะฮะ หรือบางคันไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเปลี่ยนคอมก็ได้ครับ ก็พอใช้ได้ แต่คืออยากให้มันใช้ได้ดีกว่าครับ นี่มาดูในส่วนของแอร์ของด้านหลังนะฮะ ที่ผม จะ present ให้รู้จัก นี่คือในส่วนของ นี่ครับ สวิตช์ เอ่อสามทาง สามทางนะฮะ สามทางที่จะต่อพ่วงไปด้านหลังนะฮะ นี่คือท่อเย็น แล้วก็ทองแดงนี่คือสามทางนะฮะ เราจะไม่มีการเชื่อมนะฮะ เผื่อ ครับเราจะไม่มีการเชื่อมนะฮะโดยใช้สามทางถ้าแอร์ของหลังคามีปัญหาแล้วก็ถอดเอ่อสามทางนี้ออกไปแล้วก็เชื่อมคืนสภาพเดิมก็สามารถใช้ของรถไปได้เลยครับคือเดิมลูกค้าเก่าใช้ระบบเชื่อมมาฮะ ใช้เชื่อมมา ทำให้เอ่อไปแก้ไขไม่ได้ก็คือทนร้อนมาเป็นเดือนเลยฮะแล้วก็ให้โอกาสทางร้านได้แก้ไขทั้งระบบเลยนะครับ ก็ ก็หมดในงบไม่เกิน สามหมื่น นะฮะทั้งแอร์หลังแล้วก็แอร์หน้าครับ ทีนี้เรามาดู ในส่วนของข้างหลังนะฮะ อันนี้คือเป็นรีเลย์ สองตัวฮะรีเลย์พัดลมแล้วก็รีเลย์ของของของคอยคอยคอยเย็นที่อยู่ด้านหลังของของหลังคานะครับอันนี้แอร์ในแอร์ที่เพิ่มเข้ามานะฮะ ก็คือนอกจากคำว่าเดิมๆของรถนะครับ นี่ครับ มีเอ่อรีเลย์สองตัวนะฮะรีเลย์ตัวนี้จะเป็นตัวไปจ่ายที่พัดลมหน้าครับก็คือว่าผมจะมีพัดลมช่วยระบายความร้อนคือในกรณีรถจอดนานๆมันต้องมีพัดลมช่วยเป่าจำลองอะฮะ ถ้ารถวิ่งแล้วมันถึงจะเย็นนะฮะ รีเลย์สองตัวนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นสายที่จะไป ให้สวิตช์จ่ายในการทำงานนะครับ อันนี้ส่วนของแอร์ แอร์ที่แอร์หลังนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนหลังคานะครับ แล้วก็นี่ครับพัดลม พัดลมจะไม่ชัดหน่อยนะฮะพอดีผมปิดหน้ากากไปแล้วมีพัดลมด้านหน้าครับนะครับมองทะลุไป พัดลมช่วยระบายให้คอยร้อนมันเอ่อมีอากาศถ่ายเทคอมจะได้ไม่ร้อนมากนะครับ มาดูด้านหลังนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับ นี่ครับแอร์ด้านหลัง แอร์ด้านหลังครับพอดีไฟมันส่องครับ เดี๋ยวนะ เพิ่มแสงหน่อยนะครับ นี่ครับนี่คือ เอ่อคอยเย็น คอยเย็นนะครับ คอยเย็นที่ ครับอันนี้คือ คอยเย็นด้านหลังนะฮะที่ลูกค้า มาเพิ่มเติม เอ่อครับ เพิ่มเติมให้ใช้ในด้านหลัง ในการใช้งานนะครับ ครับ คอยเย็นมีสวิตช์ High Off Low นะฮะ แล้วก็มีลำโพงให้สองตัวฮะซ้ายกับขวา อันนี้สวิตช์จะมี High Off Low นะฮะ ที่ร้านแนะนำให้ให้ปรับเป็น High ไว้ดีกว่าครับแล้วก็ให้คนขับเขาเป็นคนเปิดปิดให้คนข้างหลังดีกว่าครับไม่อยากให้ปรับเลย สวิตช์นี้จะไม่ค่อยทนเท่าไหร่คือไอ้ตัวนี้ผมไม่ได้เจาะหลังคานะฮะผมใช้โครงสร้างเชื่อมเหล็กขึ้นมาเป็นคานรับน้ำหนักของแอร์นะฮะแล้วก็ให้มันเบียดพอดีกับผ้านะฮะมันจะได้ตึงแล้วก็แนบกับ แนบแนบกับเอ่อ หลังคาพอดีนะฮะอันนี้คือท่อที่ไหลลง มีท่อน้ำทิ้งสายไฟแล้วก็ แล้วก็ท่อเย็นแล้วก็ท่อร้อนของแอร์นะครับ อันนี้ใส่สำหรับ D-MAX GOLDSERIES นะครับ คือรถมีปัญหามาก่อนแล้ว แล้วก็มาให้เราแก้ไขนี่ครับนี่คือผมรื้อ ของเก่าออกนะฮะเขามีปัญหากันมาแล้ว ก็มาให้ทางร้านแก้ไขนะครับ เดินเป็นระบบ เอ่อแอร์ใหม่ เพื่อใช้งานได้ด้านหลังนะครับ ก็ใช้เวลากันหลายวันพอสมควรก็ประมาณสามวันนะฮะเพราะว่ามันมีแอร์ แอร์ทำให้แอร์ทำเปลี่ยนระบบแอร์ใหม่ด้านหน้าด้วยครับ มันถึงใช้เวลา เอ่อสามวัน จริงๆแล้วด้านหลังผมก็ใช้เวลาประมาณสองวันนะฮะผมก็เผื่อวันไว้นะครับบางครั้งก็เสร็จก่อน ผมก็แจ้งก่อน ก็คืออยากเผื่อเวลาวันไว้นะครับ ในการทำงานนะฮะไม่อยากจะลกลนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมพาไปดูในห้อง ห้องห้องโดยสารแล้วก็จะติดเครื่องแล้วก็ แจ้งวิธีการทำงานให้ให้ให้ฟังนะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับ อันนี้คือในห้องโดยสารนะฮะ ห้องโดยสารสวิตช์แอร์เนี่ยผมจะอยู่ด้านซ้ายนะฮะนี่ครับ สวิตช์ผมติดเครื่องก่อนนะครับ วิทยุด้านหลังผมก็ต่อพ่วงใช้งานร่วมกันนะฮะเวลาคนข้างหน้าฟัง ก่อนติดเครื่องผมจะปิดแอร์ก่อน ปิดสวิตช์ก่อนนะฮะปิดสวิตช์เออปิดเสียง วิทยุก่อน นี่ครับสวิตช์อยู่ ที่ off หมดเลยจะยังไม่เปิดผมจะติดเครื่องก่อน คือตัวก่อนเนี่ยเสียงพัดลมดังมากเออเสียงอะไรคอมอะฮะคือคอมมันพังมาเนาะเสียงมันดังมากพอเปลี่ยนคอมตัวนี้เข้าไปเงียบเลยครับ ระบบเหมือนได้รถใหม่กลับบ้านเลยครับใช้งบประมาณไม่เกินสามหมื่นครับ ก็คือเพิ่มแอร์หลังแล้วก็เปลี่ยนระบบทั้งแอร์หน้า ทั้งเซตเลยครับ ก็คือทั้งคอยเย็น แล้วก็ เอ่อคอยร้อนแล้วก็ไดเออร์ตัวกรองอะฮะ แล้วก็คอมคอมยกยกตัวใหญ่เข้ามาฮะตัว ตัวของ มิว เซเว่น ครับก็ถือว่าเงียบแล้วก็เย็นครับตัดไวด้วยก็คือถือว่าดีครับ ก็อันนี้ต้องคอยฟังข่าวลูกค้ากับผู้ใช้งานคนขายไม่อยากจะพูดว่าดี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 ก็คืออะไรมันดีเกินไปอะครับไม่อยากจะ เขาเรียกว่าโฆษณาชวนเชื่อเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมติดเครื่องก่อนนะครับ เปิดแอร์หน้ากันครับ ก็ ผมเปิดที่กลางๆไว้ก่อนครับ เครื่องมันจะเงียบฮะต้องลูกค้าถ้าเกิดใช้งานมาแล้วก็จะเห็นความต่างที่ที่ทำไปแล้ว จากที่มันดังอยู่อันนี้ตัว Gold Series นะฮะ D-Max Gold Series เครื่องดีเซล ผมยังไม่ได้เปิดด้านหลังนะฮะเดี๋ยวไปเปิดด้านหลัง ให้มันทำงานสักสักพักก่อน สักนาทีสองนาทีให้มันได้รอบก่อน รอบคอมแล้วก็ค่อยไปจ่ายด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าเย็นไวนะฮะ วันนี้คือวันที่แปดเมษายนเดี๋ยววันนี้นัดส่งมอบลูกค้าครับ ก็ทดลองแต่เมื่อวานนี้แล้วจนเย็นๆก็เช้ามาจนถึงครึ่งวันเที่ยงอะฮะลูกค้ามารับก็คืออยาก อยากเออเขาเรียกว่า run-in ให้มันแน่ใจก่อนว่าเออไม่เกิดปัญหาก่อนที่ลูกค้าจะมารับไป ไม่อยากให้เกิดปัญหาเลยครับถึงถึงต้องต้องขอขอเวลาเพื่อจะอยู่กับช่างให้มากที่สุดก็เหมือนกับหมอฮะรอดูอาการคนไข้จนมั่นใจว่าลูกคนไข้หายดีแล้วค่อยปล่อยเออกลับบ้านนะฮะเทคนิคเดียวกันนะครับ โอเคเย็นได้ระดับแล้วผมก็จะเปิดเอ่อตัวหลังนี่ครับ แอร์หลังนะฮะผมไปจ่ายแอร์หลัง เดี๋ยวพาไปดู ไปดูแอร์หลังก่อนครับ นี่ครับแอร์หลังครับเสียงพัดลม เอ่อไฟแสดง standby ครับอันนี้ก็ปรับ ปรับซ้ายขวาปรับขึ้นปรับลงนะฮะนี่ครับ ผมปรับปรับขึ้นแล้วปรับลง ซ้ายขวาเดี๋ยวนะฮะ อันนี้ ฝา ฝานี้จะเบียดหน่อย ให้มันเปิดง่ายเปิดคล่อง ฝานี้เปิดได้ครับเวลาจะล้างแอร์ อันนี้ก็กดลงมาเลยครับกดลงมาเอ่อให้คนข้างล่างใกล้ๆ อันนี้ก็ไปข้างหลัง ปรับได้ครับ ปรับประมาณ ลำโพงครับ โอเค ได้ระดับแล้วครับพอดีผมเปิดท้ายอยู่นะฮะถ้าปิดก็ก็จะเย็นไวอยู่ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะฮะเราห้องเครื่องก่อนอันนี้คอย คอยเย็นหลังนะครับ ของแอร์นี่ของแครี่บอยสีเทาอะฮะถ้าเอ่อ เพดานฝ้าของหลังคาสีเทาเราก็จัด แอร์เป็นสีเทาอะฮะคือแอร์เนี่ยมันมีแค่สองสีครับในตัวเดียวกันก็คือหลังคาสีผ้าสีครีมแล้วก็เอาเอ่อหน้ากากสีครีมถ้าเกิดผ้าสีเทาแล้วก็จัดหน้ากากผ้าสีเทานะครับ ให้มันเหมาะสมกับเอ่อภายในของ ของหลังคานะครับเดี๋ยวพาไปดูดูดูห้องเครื่องนะครับแป๊บนึงนะครับ นี่ครับคอม แป๊บเดียวมันตัดแล้วครับ อันนี้คอมทำงานพัดลมก็ทำงานนะฮะ ก็จะเงียบกว่าเก่าอะฮะถ้าเจ้าของเขาเห็นเห็นรถก็คงจะรู้ว่าเออรถ รถมันเงียบกว่าเก่า นี่ครับเสียงพัดลมนะฮะที่ที่เพิ่มเข้ามาดัง เพราะว่าเดิมๆรถยนต์จะไม่มีพัดลมหน้ามานะครับก็มีเฉพาะพัดลมด้านห้องหน้าห้องเครื่องนะฮะ ระบายเครื่อง แต่เราก็มาช่วยในกรณีรถติดไฟแดงนานๆแล้วก็รถมันไม่ได้วิ่งนะฮะลมไม่ได้ระบาย ก็มีพัดลมช่วยระบายครับมาในชุดของแอร์นะครับ อันนี้คอมของตัวที่ใส่กับ New เซเว่นนะฮะสเปคเดียวกันเอามาใส่ของ D-Max เพื่อไปเลี้ยง แอร์ด้านหลัง มันจะได้มีกำลังเยอะหน่อยครับ จะได้ใช้ได้นานเลย ก็ส่วนใหญ่ คอมแอร์เขารับประกันประมาณ สี่เดือนนะครับ สามสี่เดือน แอร์ข้างหลังผมก็ประมาณสามเดือนนะฮะ ก็จะรับประกันไม่มากกันในระบบของรถยนต์เพราะว่ามันมีความเสี่ยงเพราะว่ารถมันมีการเคลื่อนที่ ไปในสถานที่ต่างๆความเสี่ยงเยอะครับระบบของแอร์รถยนต์เขาจะรับประกันน้อยมากเลยครับ อันนี้ก็คือสามทางนะครับไปเลี้ยงท่อนี้เย็นฉ่ำเลยนะครับจับดูเย็นฉ่ำเลย ท่อนี้ก็เป็นท่อร้อนครับสามทาง นี่แหละครับ ของ รถ Isuzu D-Max นะฮะตัว Gold Series เอ่อ Turbo Intercooler ครับรถประมาณ ถ้านับปีศูนย์หกก็ปัจจุบันนี้ก็ประมาณสิบ สิบ สิบสองปีแล้วครับรถรถรุ่นนี้ครับ แต่แอร์เขาก็มาให้ทางร้านแก้ไขนะครับ นะครับตัดนะครับแอร์ตัดพัดลมเขาหยุดนะครับ ก็ผมคงต้องจบ บันทึก แอร์ของ รถ Isuzu D-Max เพียงเท่านี้นะครับอันนี้ลูกค้าใส่หลังคาทรงสูงมานะฮะก็สามารถใส่ได้ครับ พื้นที่อาจจะใหญ่กว่าหน่อยจากทรงเสมอนะครับ ก็ได้เหมือนกัน ผมต้องคงต้องจบบันทึกของแอร์สำหรับ D-Max ตัว Gold Series เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมก็คือว่าให้ความรู้เป็นวิทยาทานให้กันนะฮะสนใจก็สอบถามมันก็มีในด้านล่างราคาบางคนก็ถามมาผมก็ตอบในห้องสนทนาด้านล่างของ YouTube นะฮะหรือบางคนก็เข้ามาใน inbox มาที่ Facebook ก็ได้ครับ Facebook ของร้าน เอ็น อาร์ หรือว่าเว็บไซต์ของร้าน เอ็น อาร์ ก็ได้ครับก็ส่วนใหญ่สะดวกคุยทาง Facebook กับ ไลน์ นะฮะเวลาผมมาทำงานแบบนี้ผมจะไม่ค่อยคุยโทรศัพท์เลยครับก็ขออภัยครับเพราะว่าผมเป็นช่างคนหนึ่งนะฮะที่ที่ที่ต้องทำงานช่วยช่างนะฮะก็เลยโอกาสรับโทรศัพท์อยู่น้อยมากครับถ้าเราได้ทำงานแล้วไม่อยากจะเอ่อขัดจังหวะของการทำงานเลยครับมันจะเสียสมาธิคงต้องจบบันทึกเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ